ทำเป็นรูปนะแบบนี้นะ ทำเป็นรูปที่เขาทำเป็นรูปหน้ายิ้มกันนะผมอันนี้ผมจะมาสอนนะครับผมก็จะเป็นมีสอนนะครับ ให้เรานะผมไปโหลดแอป ไปถ่ายรูปของตัวละครมาก่อนนะ อันนี้ผมก็ถ่ายเรียบร้อยแล้วนะผม แบบนี้นะผมเป็นหน้าเถื่อนๆนิดนึงนะ พี่ดูหน้าเถื่อน ตาดำแล้ว ให้ไปถ่ายรูปแบบนี้มาแล้วก็ไปซูมที่แกลเลอรี่ครับผมซูมให้มัน ติดมันเนี่ย คือจะซูมเท่าไหร่ก็ได้ที่มันเห็นหน้านะผม โอเค อย่างต่อไปนะผม ให้ทุกคนนะผมมา โหลดแอปที่มีชื่อว่า FACN FACN นะครับ เนี่ยแอปนี้นะ มีใน Play Store นะผมแอปนี้นะครับ นะ ไปเข้าก่อน ซึ่งวิธีทำก็ง่ายๆนะผมเดี๋ยว ออกก่อนให้ทุกคนกดที่แกลเลอรี่ตรงปุ่มนี้นะ กดตรงปุ่มนี้นะครับแกลเลอรี่ เดี๋ยวกดเอ้ากดไม่ติดโอเคละ จากนั้นให้ทุกคนเลือกรูปที่เราเอามานะ เลือกรูปนี้ ก็รอครับ รูปใบหน้าไม่เจออันนี้ก็กดตรง มันก็จะนี่ผมไม่แน่ใจว่า บางคนมีบ้างบางคนไม่มีนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าซัมซุง น่าจะมีแหละ แต่ iPhone น่าจะไม่ได้มีนะครับ ต้องหารูปใบหน้า กดแบบนี้มานะผมแล้วก็ เลื่อนหาไปครับผมหา คำว่ายิ้มฮะ กดคำว่ายิ้ม จากนั้นมันจะมีคำพวกนี้มาครับผมให้ทุกคนนะครับเลือกอันนี้นะครับผม คลาสสิกตรงนี้นะที่ผมวงไว้นะครับ พอกดเข้าไปนะมันน่ารอแป๊บนึงครับผมหน้าก็จะเปลี่ยนนะ นี่เป็นไง หรือว่าจะเอาอันอื่นก็ได้ยกเว้นสำหรับใครที่อยากเสียตังค์นะ ลองเศร้าดิเศร้าต้อง รับชมโฆษณา น่าจะ
อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืน
รับชมโฆษณาได้ด้วย ปิดเพลงก่อนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เดี๋ยวขอ
บัวฟ้า
โอเค ได้แล้ว โอ้ยแหละ โอ้ติดลิขสิทธิ์เพลงเขาอีก เยอะเขาถูกแล้ว เศร้า นี่จะเป็นแบบเศร้านะ อันนี้ก็ธรรมดา ธรรมดาแบบเนี้ย แล้วก็ยิ้ม อันนี้ก็เศร้านะครับ <laughs> ทำไมหน้ามันดูแบบ ไม่ดูดีอะโอเค หรือเขาจะเอากว้างก็ได้นะ ตามใจชอบนะ แล้วก็กดตรงคำว่าบันทึกตรงด้านบน นี่นะผม บันทึกไปเลย แล้วก็รอครับผม จากนั้นมันจะเข้าแกลเลอรี่นะครับของเรานะ โอเค มันก็จะเข้าให้เลยนะ อันนี้ผมทำแล้วนะ ดูหนึ่ง อันนี้ผมเพิ่งทำเสร็จนะเพิ่ง เข้าไปดูแกลเลอรี่ก่อน นี่นะผมเอ้ยไม่ใช่ อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง ก็ต้องไปถ่ายรูปแบบนี้มานะผมวิธีนะ แล้วก็รูปนี้เป็นไง ยิ้มเลย ยิ้มแบบ โหโหนึกว่าคนป่า คนป่าฟัน โอ้คนป่าฟันดีนะเราเนี่ยอ๋อมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ ไปตั้งเป็นโปรได้นะผม โอเคทำนี้สวัสดีครับบ๊ายบายนะครับ